ทำอย่างไรจะได้บุญ วันพฤหัส ที่หก เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ตรงกับแรมแปดค่ำ เดือนสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำอย่างไรจะได้บุญ ทุกคนก็ต้องการบุญ บุญ เป็นอย่างไร นำธรรมะ จากพุทธศาสนา ย้อนเสียงหลวงพ่อกิตฺติวุฑโฒกลับมาให้ทุกท่าน ได้รับฟัง เป็นความรู้ ธรรมะ มีทุกที่ มีทุกแห่ง แต่ท่านก็เลือกฟังตามใจปรารถนา มีทั้งที่วัดที่บ้าน ที่โซเชียล รับบุญได้ทุกที่ตามความสะดวก แต่วิธีการ จะรับบุญได้บุญที่ถูกต้องนั้น ควรเป็นเช่นไรลองรับฟังดูขอเชิญรับฟัง
คำว่าบุญนี่เป็นคำที่เราได้ยินได้ฟังกันมานานแล้ว และทุกครั้งที่เรามาวัดเนี่ย เรามาเอาอะไรตรงกันอยู่อย่างหนึ่งถ้าใครถามว่ามาวัดกันมาเอาอะไรเราก็ตอบว่ามาวัดวันนี้เรามาเอาบุญคำว่าเอาบุญเนี่ยเป็นคำพูดสั้นๆแต่ว่าการที่เราจะมาเอาบุญนั้นเราจะมาเอาด้วยวิธีไหนจึงจะได้บุญกลับไปบ้าน และบุญนั้น ทำไมจึงต้องมาเอาที่วัด ที่อื่นไม่มีหรือเพราะคำว่าบุญนี่เดี๋ยวนี้มีอยู่ทั่วไปเกลื่อนถนนก็ว่าได้ เดี๋ยวนี้การแสวงหาบุญกุศลนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมาที่วัดแล้ว เราจะได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆว่า เดินการกุศลบ้าง วิ่งการกุศลบ้าง แสดงให้เห็นว่าเวลานี้การทำบุญทำกุศลนั้นน่ะเขาไปทำกันกลางถนนก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพับเพียบจึงจะได้บุญวิ่งก็ได้บุญเดินก็ได้บุญแสดงให้เห็นว่าบุญนี่มีอยู่ทั่วไปแล้วเราก็ได้รับบุญอยู่เสมอเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนยื่นบุญมาให้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนมาชวนเราไปทำบุญด้วยวิธีการต่างๆแต่โดยประเพณีที่เราปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณนั้นน่ะการที่เราจะได้บุญนี่ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าต้องมีวิธีทำถ้าทำไม่ถูกวิธีบุญก็ไม่เกิดอย่างเราเคยได้ยินคำว่าบุญญกริยาวัตถุคำว่าบุญญกริยาวัตถุนั้นแท้ที่จริงก็คือเป็นวิธีการทำบุญให้เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งท่านก็ตรัสไว้โดยย่อมีอยู่สามประการด้วยกันคือหนึ่งทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานสองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา นี่โดยย่อ ว่าวิธีที่เราจะทำบุญให้เกิดขึ้นนั้นน่ะ เราจะต้องทำด้วยสามวิธีนี้บุญจึงจะเกิดถ้าไม่ทำด้วยสามวิธีนี้แล้วบุญก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วท่านก็ตรัสไว้ในบางแห่งโดยพิสดารว่า บุญญกริยาวัตถุนั้นมีถึงสิบประการด้วยกันซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการของการทำบุญทั้งสิ้นบุญจึงต้องอาศัยวิธีการต้องอาศัยการกระทำที่ถูกต้องบุญจึงจะเกิดขึ้นถ้าทำไม่ถูกบุญก็ไม่เกิดพอเราเข้ามาในโบสถ์พระท่านก็ประกาศโยมก็ประกาศชวนทำบุญตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตั้งแต่ค่ำยันสว่างชวนทำบุญเรื่อยคำว่าบุญที่เราได้ถูกคนอื่นชักชวนให้ทำก็ดีเราคิดจะทำก็ดีมันคืออะไรกันแน่ เรามาทำความเข้าใจถึงคำว่าบุญกันเสียก่อนบุญเนี่ยมันไม่มีรูปร่างหน้าตาที่จะให้เราเห็นว่ารูปร่างหน้าตาของบุญเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้บุญนั้นเป็นสภาวธรรม สภาวธรรมที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราซึ่งมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นท่านจึงให้คำจำกัดความไว้ สั้นๆแต่เข้าใจง่าย บุญนี้ท่านให้คำวิเคราะห์ว่าอัตโนสันตานังปุนาติโสเทตีติปุญญังแปลว่าธรรมชาติใดที่ไปชำระขันธสันดานของตนให้สะอาดธรรมชาตินั้น เรียกว่าบุญคำว่าบุญจึงหมายถึงธรรมชาติที่ไปชำระ ขันธสันดานก็คือชำระจิตใจ ให้ใสสะอาดธรรมชาตินั้นเรียกว่าบุญแสดงให้เห็นว่า จิตจะผ่องใสจะสะอาดขึ้นมาได้ต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องชำระ ถ้าเราได้ทำบุญไว้บุญนั่นแหละจะชำระใจของเราให้ใสสะอาดขึ้นเพราะฉะนั้นการทำบุญก็คือการมาชำระใจให้ใสสะอาดนั่นเองท่านทั้งหลายที่เข้าวัด แล้วเราก็ทำบุญ ด้วยวิธีการต่างๆทั้งตามแนวบุญญกริยาวัตถุบ้างนอกแนวบ้างก็ตามแต่ถ้าการกระทำอันใดเป็นไปเพื่อความสุขใจสบายใจ ทำแล้วจิตใจของเราผ่องใสก็แสดงให้เห็นว่า บุญน่ะเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วไม่ว่าเราจะมาสมาทานศีลหรือบริจาคทานหรือจะมาฟังธรรมหรือเจริญภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เมื่อทำแล้วจิตใจของเราสบายผ่องใสวันนั้นนะเราได้บุญแต่ถ้าเราเข้าวัดด้วยจิตใจที่ขุ่นมัวเศร้าหมองจิตของเราก็จะไม่เป็นบุญและจิตที่ไม่เป็นบุญนั้นก็คือจิตที่เป็นบาปนั่นเองเพราะธรรมชาติของบาปก็คือตรงกันข้ามกับบุญหมายถึงจิตที่เศร้าหมองเราเรียกกันว่าบาปจิตที่ผ่องใสนะเรียกว่าบุญจิตที่ผ่องใสนี้มีประโยชน์อย่างไร เราเห็นได้ชัดเจนว่า เมื่อเราทำบุญให้เกิดขึ้นในจิตใจแล้ว เรามีความสุขจิตที่ผ่องใสเป็นจิตที่มีความสุขมีความสดชื่น มีความสว่างไสว ตลอดเวลาตรงกันข้ามกับจิตที่เศร้าหมอง ทำให้เป็นทุกข์เกิดความมืดมัว เพราะเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วจิตนั้นก็มืดมัวถูกโมหะเข้าครอบงำเมื่อโมหะเข้าครอบงำก็นำแต่อกุศลมาให้คือความโลภความโกรธความหลงความริษยาพยาบาทต่างๆเนี่ยก็เข้ามาสิงสู่จิตใจของเราเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงต้องทำบุญอยู่เสมอเพื่อที่จะชำระจิตใจของตนให้ผ่องใสให้สะอาด อย่างประเพณีที่เราปฏิบัติสืบกันมาเนี่ยปู่ย่าตายายของเราแม้แต่วันธรรมดาท่านก็ทำบุญอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ตื่นแต่เช้ามืดหุงหาอาหาร ปรุงอาหารด้วยความประณีตพิถีพิถันเป็นพิเศษเพื่อเตรียมจะใส่บาตร ตอนเช้าพระมารับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ใส่บาตร ทุกๆวันไปถามโยมว่าใส่บาตรทุกๆวันเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างโยมก็ตอบว่ารู้สึกสบายใจดีเป็นสุขเพราะจิตใจก็ผ่องใสเมื่อใส่บาตรแล้วจิตใจก็เป็นสุขแสดงให้เห็นว่าเช้าขึ้นมาก็ชำระใจให้ใสสะอาดด้วยการบริจาคทาน พอจิตใจใสสะอาดความสุขก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปู่ย่าตายายของเราท่านจึงขยัน ตื่นแต่เช้ามืดเพื่อที่จะหุงหาอาหารและก็ใส่บาตรพระ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดจิตที่เป็นบุญนั่นเองบุญ เมื่อเกิดแล้วก็ทำให้เป็นสุขพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบุญน่ะเป็นชื่อของความสุขคือความสุขกับบุญเนี่ยเป็นสภาวะอันเดียวกัน เมื่อเราทำบุญบุญก็นำความสุขมาให้ทำให้เรามีชีวิตที่เป็นสุขจิตใจก็เป็นสุขซึ่งความสุขอย่างนี้เป็นความสุขที่แตกต่างจากความสุขอื่นๆเพราะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากบุญจากธรรมชาติที่เรียกกันว่าบุญบุญที่สั่งสมไว้อยู่เสมอๆนั้นก็กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งท่านเรียกกันว่าบารมีบางแห่งก็ใช้คำว่าบารมีการสั่งสมบุญไว้มากๆนั้นก็เป็นบารมีบารมีนี้ก็เป็นเครื่องจรรโลงส่งเสริมให้เราได้สำเร็จในสิ่งต่างๆอันพึงปรารถนาไม่ว่าเราจะปรารถนาอะไรก็ตามจะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยบารมีจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จลงได้ก็ต้องอาศัยบารมีบารมีนี้ก็คือธรรมชาติที่เราได้สั่งสมจากบุญขึ้นมาบุญที่มีธรรมชาติแก่กล้าก็กลายเป็นบารมีฉะนั้นการสั่งสมบุญอยู่เสมอๆนั้นจึงเป็นการสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยเหมือนอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็เพราะทรงสั่งสมบารมีมาเป็นอเนกประการซึ่งบารมีที่ทรงบำเพ็ญนั้น มีถึงสิบประการหรือที่เรียกกันว่าบารมีสิบทัศแล้วก็มีเป็นชั้น เป็นระดับตั้งแต่ชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงคือบารมีชั้นต้นบารมีชั้นกลางและก็บารมีชั้นสูงบารมีชั้นต้นก็คือบารมีชั้นธรรมดาที่เราบำเพ็ญกันอยู่เสมอเป็นทานบารมีศีลบารมีเหล่านี้พอชั้นกลางก็หมายถึงการบำเพ็ญบุญนั้นอุกฤษขึ้นไป ถ้าจะบริจาคทานก็เสียสละมากขึ้นจากการเสียสละภายนอกมาเป็นการเสียสละอวัยวะภายในออกไปเป็นทานบารมีชั้นกลางนี้ก็เรียกว่าอุปบารมีเมื่อบำเพ็ญอุปบารมีแล้วเราเสียสละจนถึงที่สุดแม้แต่ชีวิตของเราก็ยอมเสียสละ ไม่ใช่แต่เฉพาะอวัยวะเท่านั้นการเสียสละโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน บารมีที่ทำนั้นก็สูงยิ่งท่านก็เรียกบารมีชนิดนี้ว่าเป็นปรมัตถบารมีนั้นบารมีที่ทรงบำเพ็ญนั้นจึงต้องให้ครบถ้วน จึงจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณพุทธองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะบารมีฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็ต้องสั่งสมบุญบารมีไว้เป็นที่พึ่งของเรา เพื่อที่เราจะได้สำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา เช่นเมื่อเราปรารถนาความพ้นทุกข์ปรารถนามรรคผลนิพพาน จะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยการสั่งสมบุญบารมีที่เราทำอยู่เสมอทุกๆวันก็จะให้เกิดความสำเร็จเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาได้ บุญทำให้เราสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาเพราะคนที่ไม่ทำบุญแล้วชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดก็เป็นชีวิตที่ขาดแคลนขัดสนความจริงสิ่งที่ขัดสนนั้นน่ะไม่ใช่ขัดสนเงินทอง แต่เราขัดสนบุญทำบุญมาน้อย ชีวิตก็ขัดสนเดือดร้อนแต่ถ้าเราทำบุญมามากชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็เป็นชีวิตที่มีความทุกข์น้อยมีความสุขมาก มีความขัดข้องน้อยมีความสะดวกสบายมาก ซึ่งก็ต้องอาศัยความสำเร็จอย่างหนึ่งคือการทำบุญถ้าเราทำบุญอยู่เสมอแล้วก็ทำให้เราสำเร็จในสิ่งที่ดีที่งาม ทุกวันนี้เราจะมองเห็นสภาพของชีวิตหลายๆชีวิตที่เกิดอยู่ร่วมโลกกับเราได้ชัดเจนว่าชีวิตที่เกิดร่วมโลกกับเราหลายๆชีวิตนี้บางชีวิตก็เป็นทุกข์บางชีวิตก็เป็นสุขบางชีวิตก็ประสบต่อความสมหวังบางชีวิตก็ประสบต่อความผิดหวังสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าเราศึกษาพระพุทธศาสนาให้ลึกซึ้งลงไปเราก็เห็นชัดเจนว่า เกิดมาจากอำนาจ ที่ลึกลับที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็คือบุญนั่นเองบุญบารมีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเป็นอำนาจลึกลับที่มองไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่มีรูปไม่มีร่างแต่ธรรมชาติอันนี้ทำให้เราสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาได้ อย่างเช่นบางคนเกิดมา มีอวัยวะครบถ้วนทุกสิ่งทุกประการแต่บางคนเกิดมาอวัยวะไม่ครบ นอกจากไม่ครบและบางคนเกินชีวิตอย่างนี้เป็นชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันนะแต่ว่าไม่สมประกอบก็เพราะเหตุว่าทำบุญมาน้อย หรือบุญที่ทำนั้นก็เป็นบุญที่ไม่สมบูรณ์ทำด้วยจิตที่เป็นสัสังขาริก ด้วยจิตที่อ่อนแอ ก็ทำให้บุญกุศลวิบากที่เราได้รับนั้นก็เป็นวิบากที่ไม่สมบูรณ์หรือบางคนเกิดมาเนี่ย ไม่สมประกอบมีเพศสองเพศเป็นกระเทยบ้างตาบอดบ้างหูหนวกบ้างเป็นใบ้บ้างปัญญาอ่อนบ้างพิกลพิการบ้าง ถึงแม้จะมีสิทธิ์เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมประกอบ อันนี้ก็เพราะเหตุว่าทำบุญที่ไม่สมบูรณ์มา ทำบุญด้วยประเภทสสังขาริก คือทำด้วยจิตที่อ่อนแอไม่เข้มแข็งทำด้วยจิตที่ต้องอาศัยคนอื่นเขาชักจูงไม่ได้คิดทำเองผลที่เกิดขึ้นก็ได้เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกันเกิดในสุคติภูมิเหมือนกัน แต่เป็นบุคคลที่ไม่สมประกอบ เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ส่วนคนที่เกิดมาสมบูรณ์ครบถ้วนทุกอย่างอวัยวะสมบูรณ์สติปัญญาดีมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลแล้ว ถ้าเราเกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยถือว่าเป็นบุญแล้ว บางคนไม่พร้อมไม่สมบูรณ์เนี่ยเพราะเหตุว่าทำบุญด้วยจิตที่อ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ผลก็ปรากฏอย่างที่เราเห็นเห็นทุกวันนี้บางคนก็สำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาที่ตั้งใจไว้ บางคนตั้งใจอยากได้อะไรก็ไม่สำเร็จเลยสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็เพราะอำนาจของบุญที่ทำมาไม่เหมือนกันนั่นเองฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเน้นถึงเรื่องบุญเนี่ยไว้มากมายหลายแห่งด้วยกัน จนบางคนไม่เข้าใจคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมาหลอกให้คนไปสวรรค์หลอกให้คนเสียสละ ความจริงพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้หลอกให้เราไปสวรรค์ไม่ได้หลอกให้เราเสียสละ แต่ท่านชี้ทางแห่งความสุขให้เรา ส่วนเราจะเดินหรือไม่เดินมันก็เป็นสิทธิของเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิของเราแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านชี้ทางแห่งความสุขให้ท่านชี้ทางสวรรค์ทางนิพพานให้ เราจะไปหรือไม่ไปก็เป็นสิทธิของเราแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อบุญนั้นเป็นธรรมชาติที่แปลกอย่างในนิธิกันตสูตรนั้นท่านได้ตรัสไว้ชัดเจนถึงเรื่องการสั่งสมบุญที่เรียกว่าบุญญานิธิว่าคนที่สั่งสมบุญไว้มากๆเนี่ยถึงแม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เกิดในตระกูลที่ดีคำว่าตระกูลที่ดีนี่ก็หมายถึงว่าเกิดในตระกูลที่เรามีพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิพ่อแม่ของเรามีความเห็นชอบนับถือพระพุทธศาสนาเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา เมื่อเราเกิดมาในตระกูลที่พ่อแม่เราเป็นสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ก็ถือว่าเราเนี่ย มีบุญแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปเกิดภายใต้เศวตฉัตรหรือเกิดในรั้วในวังก็ถือว่ามีบุญแล้วเพราะพ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเกิดในตระกูลที่พ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิพ่อแม่ของเราก็มีฐานะ เลี้ยงเราได้ถึงจะไม่มั่งมีเป็นมหาเศรษฐีก็เลี้ยงลูกได้ เราก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว และเราเกิดมามีอวัยวะครบถ้วนไม่พิกลพิการมีรูปร่างหน้าตาดี ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วไม่เป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่เรามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่อ่อนแอไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าเป็นบุญแล้วเราเกิดมามีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาด ก็ถือว่านี่บุญส่งผลมาให้ บุญให้ปัญญาเรามาให้ความเฉลียวฉลาดแก่เรามา ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เรามีทรัพย์สมบัติมีปัจจัยสี่เป็นที่อาศัยพออยู่ได้ และเราจะได้สิ่งใดก็ตาม มันก็ได้มาในเรื่องที่ดีๆทั้งนั้นเช่นเราเกิดมาก็มีพ่อแม่ดีมีพี่น้องดีอยู่ต่อมาเมื่อเจริญเติบโตมีสามีมีภรรยา เราก็ได้สามีดีได้ภรรยาดีมีลูกได้ลูกดีมีข้าทาสบริวารได้ข้าทาสบริวารดีมีเพื่อนดีมีผู้บังคับบัญชาดีมีผู้ใต้บังคับบัญชาดีมีลูกศิษย์ลูกหาดีก็ถือว่ามีบุญแล้วความดีเหล่านี้ก็สำเร็จมาได้เพราะอาศัยบุญกุศลทั้งนั้น นั้นในนิธิกันตสูตรน่ะท่านก็ลำดับเรื่องราวไปมีรูปดีมีเสียงดีมีกลิ่นดีรสดีสัมผัสดีล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นเพราะการสั่งสมบุญทั้งสิ้นจนแม้แต่ลาภยศสรรเสริญสุขที่เกิดขึ้นก็เพราะอาศัยบุญกุศลเมื่อสั่งสมบุญลาภยศสรรเสริญสุขก็มา มาเป็นสมบัติของเราถือว่าเราได้มาด้วยบุญด้วยกุศลถ้าไม่บุญกุศลในชาตินี้ก็เป็นบุญกุศลในชาติก่อน อย่างบางคนซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกเลยบางคนซื้อ ครั้งเดียวก็ถูกแล้วนี่ก็แสดงว่ามีบุญกุศลในชาติปางก่อนส่งผลมาเหมือนกันที่เราเรียกกันว่าปุพเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้เคยสั่งสมบุญไว้ในชาติแต่ปางก่อนก็ส่งผลมาให้จะทำมาค้าขายก็ขึ้นจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง นี่ก็แสดงว่าทำบุญทำกุศลมา บางครั้งเรามองชีวิตของเราเนี่ยไม่ทะลุปลุกโปร่งเหมือนกัน อย่างญาติโยมบางคนเมื่อชีวิตประสบต่อความขัดข้องต่างๆเรามักจะโทษสิ่งโน้นสิ่งนี้เราลืมไปอย่างหนึ่งว่า เราทำบุญมาน้อยแต่เรานึกถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะสำเร็จได้ต้องอาศัยบุญเราก็ไม่โทษอะไรทั้งหมด เราจะได้สนใจมาสั่งสมบุญกุศลไว้เป็นที่พึ่งของตนไว้ และบุญนี้จะส่งผลให้เราได้รับ ในสิ่งที่ดีที่งามต่อไปพระพุทธเจ้าของเรานั้นท่านเป็นโลกวิทูท่านรู้แจ้งโลกมีญาณอย่างรู้โลกนี้อย่างแจ่มแจ้ง ท่านจึงได้ตรัสสอนไว้ว่าการสั่งสมบุญทำให้เราสำเร็จในสิ่งต่างๆที่ดีที่งาม เราจะปรารถนาสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นบางคนทำบุญไว้มากบุญกุศลที่ก็ส่งผลไปถึงลูกถึงหลานนะ ลูกดีหลานดีมีเหลนเหลนก็ดีเพราะสั่งสมบุญกุศลไว้ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโยมท่านหนึ่งอายุแปดสิบกว่าแล้ว มาถึงก็มาเล่าให้ฟังบอกไม่ได้พบพระอาจารย์นาน แล้วก็เล่าว่าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกๆเขาก็สบายกันหมดทุกคนแล้วโยมก็พลอยสบายไปด้วยแล้วก็พรรณนาว่านี่อาจารย์เราก็เห็นอานิสงส์บุญอยู่อย่างหนึ่งว่าจากที่ดิฉันสั่งสมบุญไว้เรารักษาศีลเราเจริญภาวนาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนลูกสอนหลานให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมที่ดีเขาก็เจริญกันทุกคนลูกก็เจริญมีสะใภ้สะใภ้ก็ดีมีลูกเขยลูกเขยก็ดีมีหลานหลานก็ดี บอกนี่ก็อานิสงส์เพราะว่าเราได้สั่งสมบุญไว้บุญนี้ก็ส่งไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลนด้วยก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าบุญนั้นมีอำนาจมากผู้ที่สั่งสมบุญไว้บุญนั้นก็แผ่ไปถึงคนอื่นด้วย แล้วเราก็เห็นธรรมชาติเห็นของจริงในโลกมนุษย์นี้ว่า บางคนพ่อแม่บางคนทำแต่บาปและบาปนั้นก็ไปถึงลูกถึงหลานด้วยเหมือนกันเราเห็นตัวอย่างบุคคลมากมายหลายคน ทำบาปมากและบาปที่ทำนั้นก็ส่งไปถึงลูกถึงหลานมีลูกลูกก็ไม่ดีมีหลานหลานก็ไม่ดีชีวิตก็ประสบกับความยุ่งยากเดือดร้อนเพราะเหตุว่าทำบาปไว้มากฉะนั้นการสั่งสมบุญจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องทำอยู่เสมอและการสั่งสมบุญนั้นน่ะก็ให้ดูตัวอย่างเหมือนน้ำที่มันหยดลงมาใส่ในโอ่งถ้ามันหยดอยู่เสมอแล้วน้ำก็เต็มโอ่งได้ทีละหยดทีละหยดการสั่งสมบุญก็เหมือนกัน เราสั่งสมทีละเล็กทีละน้อยแต่ทำให้สม่ำเสมอและบุญกุศลมันก็มากมูลขึ้นมาตามลำดับบุญนั้นก็จะเต็มเปี่ยมขึ้นมาจากการที่ทำโดยสม่ำเสมอถึงเราจะทำน้อยก็ไม่เป็นไร และการสั่งสมบุญที่จะให้เกิดบุญและบุญนั้นจะส่งไปถึงโลกหน้าได้เนี่ย เขาก็มีวิธีปฏิบัติบางคนบอกตายไปแล้วเนี่ยไม่รู้ลูกหลานไม่จะทำบุญให้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มาขอแนะนำว่าการทำบุญเนี่ยเราอย่าพึ่งลูกพึ่งหลานเพียงฝ่ายเดียวเราต้องพึ่งตัวเราเองด้วยวิธีพึ่งตัวเราเองนั่นก็คือว่าเผื่อว่าลูกหลานเขา ลืมเรา หรือเขาอาจจะมีวิถีชีวิตที่ยุ่งยากไม่มีโอกาสจะทำบุญให้เรา เราจะทำยังไงเพราะว่าบุญนี่จะมีโอกาสทำได้แต่ตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้นน่ะพอตายแล้วเราก็หมดโอกาสแล้ว ต้องอาศัยคนอื่นทำให้แล้วเราก็ต้องรีบทำเสียเมื่อตอนมีชีวิตอยู่วิธีทำบุญเมื่อตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยจะทำยังไงเราก็ต้องทำบุญที่มีผลยืดยาวต่อไป แล้วก็ส่งผลให้เราได้แม้แต่เราตายไปแล้วเราจะทำยังไงวิธีทำก็คือทำมูลนิธิขึ้นเช่นเราบริจาคทุนตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาคำว่ามูลนิธินั้นก็คือเราเอาเงินเนี่ยไปทำบุญแต่เงินที่ทำบุญนั้นเป็นต้นทุนทางมูลนิธิก็เอาดอกผลจากต้นเนี่ย เอาไปใช้จ่าย ต้นก็ไม่หมดเหมือนกับเราปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงปลูกผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้ชีวิตเราอาจจะไม่ได้กินผลหรอกแต่เมื่อเราตายไปแล้วต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยมันออกดอกออกผลตลอดเวลาคนอื่นก็ได้กินนกกาก็ได้กินได้กินผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราปลูกต้นไม้ไว้ ผลมันก็ออกมาคนอื่นก็เก็บกินผลต่อไปต้นไม้ก็ยังคงมีอยู่นั่นก็คือเราตั้งเป็นทุนมูลนิธิขึ้นผลมันก็ออกมาคนอื่นก็เก็บกินเราตายไปแล้วเงินที่เราทำเป็นมูลนิธินี้ก็จะส่งผลให้เราได้รับทุกภพทุกชาติไป เพื่อส่งเสริมพระสงฆ์สามเณรที่มาศึกษาบาลีศึกษาธรรมะที่เรียกว่าเรียนนักธรรมจะได้เป็นกำลังของพระศาสนาต่อไป ฉะนั้นการส่งเสริมให้พระสงฆ์สามเณรมีการศึกษา ให้พระสงฆ์สามเณร มีสติปัญญานี้จึงถือว่าเป็นการสร้างปัญญาบารมีทางหนึ่งแล้วเราก็ได้รับทันตาเห็นด้วยเพราะเราทำด้วยมือของเราเองเรารู้รู้ว่าตายไปแล้วมูลนิธินี้ก็ยังอยู่คู่กับพระศาสนาในโลกมนุษย์เนี่ยถึงเราจะไปอยู่โลกอื่นเราก็ตั้งจิตอนุโมทนารับแต่บุญเรื่อยไปบุญนี้ก็ส่งให้เรามีความสุขในสัมปรายภพยิ่งยิ่งขึ้นไป ในรูปของมูลนิธิการสั่งสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้และความสุขนั้น ก็จะได้รับทั้งชาตินี้และชาติหน้า และทุกๆชาติต่อไปจนกว่าเราจะเข้าถึงพระนิพพานก็ต้องอาศัยบุญที่เราสั่งสมไว้ทั้งสิ้นการสั่งสมบุญจึงถือว่าเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนทุกคนและขอให้เราทำบุญกันให้ถูกวิธีให้เป็นประโยชน์เราก็จะได้ประโยชน์จากการทำบุญนี้มากมายทุกประการอาตมาได้แสดงบุญญานิธิกถาในวันนี้ซึ่งก็หวังว่าท่านทั้งหลายที่มารักษาศีลฟังธรรมในพระอุโบสถคงจะได้ร่วมอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้โดยทั่วกันบุญกุศลที่เราได้ทำไว้ในวันนี้ก็จะส่งเสริมให้มีความสุขทั้งปัจจุบันชาติและอนาคตชาติจนกว่าเราจะเข้าถึงพระนิพพานโดยทั่วกันทุกประการ